สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิและ YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วิมีเมนูเครื่องดื่มสร้างอาชีพสร้างรายได้มาแบ่งปันเพื่อนๆ คลิปนี้วิจะพาเพื่อนๆทำเมนูชานมแปลกใหม่ เมนูชานมไต้หวันสูตรเด็ดสูตรใหม่ สูตรที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะคะ เมนูชานมป๊อปคอร์นนะคะ รับรองความอร่อยหอมละมุนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำวิฝากเพื่อนๆ กดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับวิด้วยนะคะ ไปชมวัตถุดิบและอัตราส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ชาดำชนิดใบตราลองบีช ชาดำ 100% นะคะ ชาจากที่ราบสูงผ่านกรรมวิธีผลิตจากประเทศไต้หวันนะคะ เป็นชาจากธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่งสีใด ๆ เลยนะคะ ไม่แต่งสีสังเคราะห์ ไม่ปรุงแต่งกลิ่น ชาดำตราลองบีชจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ใบชารสชาติจะไม่เฟื่อน รสชาจะเข้มข้นมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของใบชาดำตราลองบีชเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไปดูส่วนผสมตัวต่อไปกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อมาลองบีชครีมเมอร์ค่ะ ลองบีชครีมเมอร์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ที่จะนำมาชงกับเครื่องดื่มนะคะ เพื่อนๆละลายได้ในทันทีแล้วที่สำคัญ ไม่กลบกลิ่นเครื่องดื่ม ราคาไม่แรงนะ เหมาะกับผู้ประกอบการร้านน้ำอย่างพวกเรานะคะ ชงดื่มได้โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเส้นเลือดจะตีบตันหรือเปล่านะคะ ไปดูส่วนผสมตัวต่อมากันเลยค่ะ นี่นะคะตัวต่อมานะคะ ส่วนสูตรนี้ก็คือนางเอกของเราเลยค่ะ ไซรัปป๊อปคอร์นไซรัปมีความหอมของข้าวโพดคั่ว หอมเนย หอมกลิ่นคาราเมลมากเลยที่สุดที่จะนำมาผสมผสานกับเครื่องดื่มเมนูชานมไข่มุกนะคะดูส่วนผสมตัวต่อมากันเลยค่ะ ผสมตัวต่อมานะคะ นมข้นหวานค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ไข่มุกปาจิงโกะ ไข่มุกปาจิงโกะเนี่ยจะให้ความนุ่มเหนียวหนึบนะคะ ไปรับชมเมนูที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครกันเลยนะคะ มาเริ่มลงมือกันเลยเมนูชานมไข่มุกป๊อปคอร์นนะคะ น้ำชาดำที่วิสกัดจากชาดำชนิดใบลองบีช 100% นะคะ เนี่ย แก้ว 16 ออนซ์วิจะใช้น้ำชาดำอยู่ที่ 100 ml นะคะ น้ำชาดำมีความเข้มข้นมากเลยค่ะ ตามด้วยลองบีชครีมเมอร์ลงไปที่ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยนางเอกของเราเลยนะคะไซรัปลองบีชป๊อปคอร์นอยู่ที่ 25 ml ค่ะโอ้ยหอมมากเลย ตามด้วยนมข้นจืด 20 ml นะคะ เทนมข้นจืด 20 ml ลงไปในแก้วผสมเลยค่ะ ตามด้วยนมข้นหวาน 20 ml นะคะ ความหวานเพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่นมข้นหวานลงไปเลยค่ะ ปาดนมข้นหวานลงไปให้หมดนะคะ
척 아무도 모르게 조심하는데 또
คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
ส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ ไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ แก้ว 16 ออนซ์นะคะ วิจะใช้ไข่มุกใส่ท็อปปิ้งเป็นไข่มุกนะคะ เพื่อนๆรองก้นแก้วลงไปก่อนนะคะ ไข่มุกลองบีชไข่มุกจะมีความเหนียวเหนึบนุ่มนะคะ ไข่มุกลองบีชไข่มุกปาจิงโกะค่ะ ไข่มุกใส่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วนะคะ ไข่มุกผสมไซรัปลองบีช brown sugar นะคะ คุโรมิสึค่ะ หอมมาก ทำจากตาลทรายแดงนะคะ ไซรัป brown sugar คุโรมิสึค่ะ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วก่อนนะคะ เทชานมป๊อปคอร์นลงไปในแก้วที่มีน้ำแข็งเลยนะคะ ตกแต่งด้วยป๊อปคอร์นนะคะ ปิดฝานะคะ วิจะ top ด้านบนด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ แล้วก็ใส่ป๊อปคอร์นด้านบนอีกทีหนึ่งนะคะ ราดด้วยไซรัปคาราเมลอีกทีหนึ่งนะคะ เพิ่มมูลค่าให้กับเครื่องดื่มและความน่ารับประทานให้กับเครื่องดื่มนะคะ
하지 못한 이별이라 그랬었나 봐.
พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายแล้วค่ะ เมนูชานมป๊อปคอร์นคาราเมลนะคะ มาแล้วค่ะ เมนูชานมป๊อปคอร์นคาราเมลนะคะ เครื่องดื่มสูตรใหม่ เมนูแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครนะคะ เป็นเมนูชานมที่หอมกลมกล่อมหอมกลิ่นข้าวโพดคั่ว หอมเนยหอมคาราเมลนะคะวิรับรองได้เลยนะคะเพื่อนๆสูตรนี้รับรองว่าลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ มาชิมความอร่อยกันเลยนะคะ
I can control. I miss you, baby.
ไข่มุกลองบีชมีความเหนียวนุ่มหนึบมากเลยนะคะ เพื่อนๆแบบฟินมากเลยคือเคี้ยวแบบหนึบๆเลยอ่ะชานมของเรานะคะ มีความหอมเนย หอมคาราเมลฟุ้งเลย หอมข้าวโพดคั่ว เป็นเมนูแปลกใหม่ที่มีความอร่อยหอมกลมกล่อมลงตัว สุดยอดมากเลยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆไปทำกันเลยนะคะ วิแนะนำห้ามพลาดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปได้ที่เพจลองบีชได้เลยนะคะ เดี๋ยววิจะแปะช่องทางการติดต่อแปะลิงก์เพจไว้ให้เพื่อนๆนะคะ จบลงไปกันแล้วนะคะเพื่อนๆกับเมนูชานมป๊อปคอร์นคาราเมล เป็นเมนูที่แปลกใหม่ แล้วก็รับรองว่าเป็นเมนูเด็ดอร่อยละมุนลงตัวมากเลยค่ะ วินำสูตรแล้วก็วิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆ วิหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ วิฝากเพื่อนๆทางบ้านกดติดตาม YouTube ช่องหลังบ้านชากาแฟ และเพจสอนสูตรเครื่องดื่มทำเงินได้ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้วิด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไว้เจอกับวิกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย